กาวันนี้นะผมนะพี่เสือเอาประวัติการชนแบบโยโย่นะครับของวัวคู่3 กิโล 2 ขีดนะผมนะชนกันต่อเช้าที่หนองบัวใหญ่มาฝากนะครับคู่นี้คนรอเล่มากนะเป็นดาราวัวชนดาวรุ่งพุ่งแรงทั้งคู่นะครับน่าเล่น่าติดตามมากๆนะผมนะกาเคยเข้ากลุ่มเล่นวัวนะเปิดซ้อนไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ท่านก็ไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือได้เลยนะผมนะเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบโยโย่ของทางสองตัวครับผมกาตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่าโหนดงามเพชรมงคลชัยนะครับหรือว่ามังกรหยกนะผมนะตัวนี้ตัวดีตัวเก่งเลยนะผมนะตัวนี้ดาวรุ่งพุ่งแรงฟอร์มกำลังสดนะครับตัวนี้ชนมาแล้วสี่หนนะครับล่าสุดการชนะที่หนองบัวใหญ่นะผมนะวันนั้นกาขวัดกันร้อยชนกันร้อยมาครับผมวันนั้นกามังกรหยกตัวนี้นะผมนะชนประเภทเรื่อยๆเต้นๆเวียนๆไปหน้ามาลั่งตังเข้าดีนะผมนะโรยมาแต่หลังเลี่ยมดีชนละเอียดข้าวเป็นออกเป็นนะครับผ่าวัวผ่าตัวดีตังไงคมเหลวอ้วนโทนั่นนะผมนะกดโคลกโคแข็งแรงเหนียวแน่นเหนียวนึบนะผมนะไม่กลัวข้างไม่กลัวเข้ามีประโยชน์มีน้ำใจรับประกันว่าเล็กกันถึงลิ้นแน่นอนครับผมการสำหรับใครที่เข้ากลุ่มเล่นวัวนะผมนะเปิดโซดาไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ท่านก็ไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือหรือว่าท่านได้ดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยนะผมนะที่นี่เปิดได้ไส้หลวงหน้ามีที่นี่ทีเดียวแน่นอนนะครับวันเย็นนี้กาเปิดได้ไส้เหล่ซ่ามาไส้กันได้เลยยาวๆนะผมนะในกลุ่มพี่เสือมีผากัวหูให้ฟังฟรีนะครับมีข้อมูลให้ถูกขู่ถูกสนามไม่ต้องปลำไม่ต้องห้าเราห้าไม้นะผมนะผมบอกเลยว่ามีข้อมูลดีมีใช่ไปว่าขึงนะครับกาฟรีทุกคนนะใครเข้ากลุ่มเล่นวัวกาท่านก็ไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือหรือว่าท่านได้ดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับผมการเราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะตัวนี้ชื่อว่าลายล็อคทรัพย์นะผมนะตัวนี้ก็ไม่ใช่กล้วยนกกรงดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนกันนะผมนะตัวนี้ล่าสุดการชนะตัวดีนะชนะดุกดังเฟอร์รารี่หรือวายมันนี่ที่หน้าซ้ายนะผมนะวันนั้นก็ฮิวติดฮิวชูไปไล่ที่เอาชนะมาได้แบบติดตาเซียนเลยครับผมการลายล็อคทรัพย์ตัวนี้นะผมนะชนประเภทเรื่อยๆเต้นๆเวียนๆไปหน้ามาลั่งที่มั่วนะผมนะตั้งเข้าดีประเภทชนไปคิดไปนะเพื่อนมาพันพื้มันทอนไปพันนั้นนะผมนะชนละเอียดยิบเลยนะผมนะไม่เล่าเวลาเดินหน้าเดินไปกับป้ายเข้าเดินไปกับป้ายยอดฮิวติดฮิวชูนะผมนะตั้งเข้าดีสุดๆหลักทุบหลักโทโทข้างนักโทนับนกนับเต้นเต้นเวียนเวียนมีไปลั่งยาวๆมั่งนะผมนะวัวห้างเหลียปลายยศทำงานตลอดนะปอดใหญ่ใจมากรับประกันได้เลยว่าเล็กกันถึงมือหม้อแน่นอนหม้อเย็บกันร้อยแน่นอนครับผมกาบีบีเพื่อนๆนะรักในชอบในเป็นพิเศษกันมั่งครับผมบอกกันนิดครับผมกาสำหรับใครที่ข้าวกลุ่มแลนวัวนะผมนะเปิดสดอายไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ท่านก็ไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือหรือว่าท่านได้ดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยนะผมนะในกลุ่มพี่เสือมีพากัวหูให้ฟังฟรีนะมีข้อมูลให้ถูกขู่ถูกสนามไม่ต้องปลำไม่ต้องห้าเราห้าไม้นะผมนะผมบอกเลยว่ามีข้อมูลดีมีใช่ไปว่าขึงนะกาฟรีทุกคนนะใครเข้ากลุ่มเล่นวัวกาท่านก็ไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือหรือว่าท่านได้ดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับผม